โอเคครับป้าง
วันนี้เรามาเที่ยว โคราช
วันนี้มาเที่ยว
อ๋อบรรยากาศ
โคราช นครราชสีมา
มานี่เข้าฟ่าง
ครอบครัว ครอบครัวไปฟางไปครอบครัว
แยกกันก่อน
เข้าฟาง ไป อยู่ที่ นครราชสีมา โคราช โคราชบ้านเองค่ะ <laughs> อยู่โคราช นครราชสีมา โคราชค่ะ นครโคราชค่ะ อยู่ที่นครโคราช
ตามทันไหม
ทันอยู่ นครโคราช
วิวสวยมาก
วิวสวยค่ะ บรรยากาศ นครโคราช
เข้ามาเลย เข้ามาดิ
เข้าไปแล้ว
อ่ะเข้ามาดิ
นครโคราช
ถ่ายเข้าฝั่ง แต่ละ เราสามารถเลือกเครื่องดื่มหนึ่งแก้วนะคะเราซื้อได้
อยู่ที่นครราชสีมา
อันนี้อะไรอ่ะอันนั้นจะเป็น้ลิ้นจี่ค่ะ
โอ พี่จ๋า
เอาลองดูดีกว่า
นครฟางใหญ่ เมืองราชสีมา บ้านป่ากรุงไกล
กดได้แล้วแม่กดหยุดอ่ะกด
<laughs> หยุดอ่ะ
สีแดงตัวเดิมตัวเมื่อกี้ ได้ปะ